สวัสดีครับวิดีโอนี้ก็จะเป็นเทคนิคการใช้หัวจับ4จับแบบอิสระนะครับ ใช้ในการจับชิ้นงานอุปกรณ์ก็จะมี dial gauge ครับแบบก้านตรงและก็แบบก้านกระดกนะฮะ แล้วก็ตัวฐานจับแม่เหล็กของ dial gauge ในวิดีโอนะครับถ้าเกิดเราต้องการจะกลึงงานกลมโดยใช้หัวจับ4จับ แบบ4ปากอิสระเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องเซตศูนย์ให้รวมศูนย์นะไม่งั้นมันแกว่งนะครับกลึงยาก ในที่นี้เขาก็จะใช้ dial gauge ครับผม ในการตรวจสอบว่าชิ้นงานเนี่ยเอียงเบี่ยงเบนไปทางไหนนะครับเพื่อที่จะง่ายในการ หมุนหรือว่าขยับปากสี่จับของเขานะครับ เวลาเราจะใช้เนี่ยก็เอา dial gauge มาจับที่ป้อมมีดนะครับแล้วก็แบบก้านตรงนะครับให้ก้านของตัว dial gauge เนี่ยไปจิ้มอยู่ขอบชิ้นงานตรงส่วนของ center ให้ได้ศูนย์กลางนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลองหมุนหัวจับดูครับเราจะสังเกตว่า เข็มของก้าน เข็มของตัว dial gauge เนี่ยจะ มีการแกว่งตามชิ้นงานที่มันแกว่งนะครับคือหรือว่า run out อยู่นะฮะ ถ้าเกิดชิ้นงานเนี่ยเบี่ยงเบนไปทางค่าบวกเนี่ยแสดงว่าชิ้นงานเนี่ยเอียงเข้าหา ตัว dial gauge นะครับแต่ถ้าเกิด ชิ้นงานนะฮะเบี่ยงเบนไปทางค่าลบนะครับผมก็แสดงว่าชิ้นงานเนี่ยหนีออกจาก dial gauge หรือว่าหนีออกจาก center นั่นเองนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเราก็ใช้วิธีการปรับ โดยการหมุนที่ ตัวปรับปากหัวจับนะครับผมทั้ง4ปาก มันจะปรับกันเป็นคู่นะครับ ปรับกันเป็นคู่ฝั่งตรงข้ามสังเกตในวิดีโอนะครับจะปรับกันเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับผม ถ้าเกิดหมุนฝั่งหนึ่งเข้าหมุนฝั่งหนึ่งก็ต้องหมุนคลายออกนะครับค่อยๆปรับไปจนเข็มไม่มีการกระดิกหรือว่ากระดิกน้อยที่สุดตามที่พอใจเลยนะครับผม สังเกตว่าตรงนี้เขาก็นิ่งแล้วนะฮะเข็มกระดิกน้อยมากครับผม ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวดูฮะดูเลข ค่าเบี่ยงเบนอันนี้เขากำลังจิ้มเข้าไปแล้วก็ ให้เข้าศูนย์ใหม่แล้วลองหมุนดู แกว่งนิดหน่อยใช้ได้ครับอย่างนี้ กลึงได้ ถ้าเกิดแกว่งเยอะเนี่ยมันจะเป็นการกระแทกกับตัวมีดกลึงนะฮะก็อาจจะทำให้มีดกลึงเสียหายแล้วก็งานไม่ร่วมศูนย์จริงนะฮะ กลึงไปก็ใช้งานไม่ได้อีก ถึงตรงนี้เขาก็ จะค่อยๆหมุนนะครับหมุนช้าๆเพื่อดูค่า run out น้อยๆนะฮะว่าอยู่ในเล้งประมาณ1ช่องไหมที่เขาต้องการนะครับค่าเบี่ยงเบน1ช่องตรงนี้ ถ้าดูไม่ผิดตรงนี้ก็อยู่ประมาณสักไม่เกิน10ไมครอนนะครับผม ซึ่งก็ถือว่าดีมากนะครับ run out 10ไมครอนสำหรับงานกลึง แบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเซตจับงานเหลี่ยมบ้างครับ งานเหลี่ยมเนี่ยอาจจะมีบางครั้งที่เราจะต้องกลึงทั้งคว้านนะหรือว่าจะกลึงเป็นทรงกระบอกยื่นออกมาจากชิ้นงานก็ได้นะครับทำเป็นเพลาอะไรอย่างนี้นะฮะ เราก็จะใช้ตัว ยันศูนย์เป็นนะครับเข้ามาช่วยในการจับในช่วงแรกนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อได้ใกล้ๆเคียง center เนี่ยเราก็ใช้ปรับหัวจับ ปากจับให้มาจับชิ้นงานนะครับผม มากดไว้ก่อนนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็ ยังไม่ถือว่าได้ยุ่งยากอะไรนะฮะแต่ว่าต้องอาศัยตัวช่วยนะก็คือตัวยันศูนย์เป็นนะครับ ทีนี้ การที่จะให้ร่วมศูนย์กันเนี่ย ก่อนจะใช้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องตั้งความร่วมศูนย์ระหว่างหัวเครื่องกับท้ายเครื่องก่อนนะครับซึ่งในนี้ที่เนี้ยสมมุติว่าเป็นการตั้งไปแล้วนะฮะ เดี๋ยววิดีโอถัดๆไปเนี่ยจะมา นำเสนอวิธีการตั้งศูนย์หัวเครื่องกับท้ายเครื่องยังไงนะฮะเมื่อเราจับยึดชิ้นงานไปแล้วเนี่ย ทีนี้ก็ต้องมาทำการวัดอีกทีหนึ่งถ้าหากเราต้องการที่จะกลึงแบบละเอียดนะฮะ หรือว่าต้องการให้ค่ารันเอาน้อยจริงๆเนี่ย เขาจะทำการ ใช้ตัว แท่งทรงกระบอกเหมือนกันนะฮะ เป็นตัวแท่งที่กลมนะฮะแล้วก็ มายันศูนย์เข้าทีเพื่อที่จะให้มีช่วงว่างที่จะ ให้ตัว dial gauge วัดค่าได้นะครับผม ตรงนี้นะครับ พอมีระยะความยาวเพิ่มขึ้นเนี่ย เราจะเห็นค่าเบี่ยงเบนมากขึ้นนะครับผม ถ้าเกิดมันอยู่ใกล้จุดศูนย์กลาง มันก็จะไม่ค่อยเห็นค่านะอย่างนี้เราก็จะทำให้เราเซตง่ายขึ้นอีกนะฮะ เหมือนเดิมครับผมเหมือนตอนช่วงวิดีโอแรกต้นๆนะฮะที่ ใช้ dial gauge จับ ที่เพลางานนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยก็ลองหมุนหัวครับผมสังเกตว่าเข็มมีการเบี่ยงเบนนะครับผม อันนี้หมุน dial gauge เซตศูนย์ไว้ครับเพื่อจะดูค่าที่ชัดเจนว่าเบี่ยงเบนไปเท่าไหร่นะฮะ ไปทางด้านไหน ถ้าเห็นว่าค่าเบี่ยงเบนไปทางด้านบวก อันนี้หมุนไปด้านลบนะฮะ เอามา ลองหมุนดูครับ เบี่ยงเบนเยอะไหมถ้าเบี่ยงเบนเยอะเห็นแล้วว่าเบี่ยงเบนฝั่งไหนนะครับเราก็ มาตั้งที่ปากจับเลยครับ ตรงนี้เขาจะหมุนฝั่งนี้เขาต้องมาหมุน อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เป็นคู่กันนะครับผม ลองตั้งดูเข็มเบี่ยงเบนเยอะไหม เยอะก็ตั้งมา ให้ค่ามันถอยลง ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผมจนค่านิ่ง นะครับค่านิ่งนิ่งก็คือดูที่เข็มอยู่ที่ ถ้าเกิดเราตั้งศูนย์ไว้เข็มมันจะต้องอยู่ที่ศูนย์นะฮะ เมื่อลองซูมเข้าไปดูนะครับเราจะเห็นค่าที่ แกว่งอยู่นะฮะทำให้ง่ายในการ ปรับตั้งนะฮะถ้าเกิดต้องการละเอียดเราก็ค่อยปรับอีกครับก็ซึ่งอาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะครับตรงนี้ก็ถือว่ายอมรับได้แล้ว เบี่ยงเบนไม่ถึงขีดนะครับผม ถือว่ารับได้ ถึงตรงนี้ก็เป็นอันจบพิธีครับผม เพื่อตอกย้ำความชำนาญก็มาดูอีกวิดีโอนะครับวิดีโอนี้ก็คล้ายๆ อันที่แล้วนะครับก็จะเป็นเทคนิคจับงานเหลี่ยมแต่ว่า อันนี้เขาก็จะ มีการวัด หาระยะในการจับเพื่อปรับที่หัวจับนะครับผมเขาไปวัดชิ้นงานว่าชิ้นงานเขากว้างยาวเท่าไหร่นะครับผม
เสร็จแล้วนะครับ ก็ เอายันศูนย์เป็นนะครับมา วัดระยะด้วยตัวไม้บรรทัดนะฮะเพื่อกะระยะหาศูนย์กลางในการจับจะได้ไม่มากไปนะฮะ แล้วก็คลายตัว หัวจับปากจับเอาไว้นะครับ เพื่อให้ได้ center ที่เราต้องการจะจับจริง อันนี้ก็เอาชิ้นงานมาครับ ชิ้นงานมา จับด้วย ปากจับได้เลย เดี๋ยวเขาจะใส่ชิ้นงานแล้วนะครับ รอสักครู่ปากจับมันสี่จับอิสระนะครับมันกลับด้านได้ ทีนี้ก็ได้เวลาเอาชิ้นงานนะครับสี่เหลี่ยมมาใส่นะครับผมสังเกตว่าจะมีการเจาะรูนำศูนย์ไว้แล้วนะครับเพื่อที่จะ ใช้ให้ตัวยันศูนย์เป็น ทำหน้าที่ของเขานะยันเอาไว้นะฮะ ให้ได้ center ของตัวชิ้นงาน จริงๆนะครับที่ร่วมศูนย์กับหัวเครื่องจริงๆ นะครับ นี่เราก็ใช้ปากจับ กดเข้าไปครับยึดจับชิ้นงานไว้นะครับ เอาให้หน้าสัมผัสมันพยายามแนบกับปากจับให้มากที่สุดนะครับ โดยใช้ค้อนหรืออะไรก็ได้ครับ ต่อเข้าไป เมื่อมั่นใจแล้วเราก็ทำการล็อกครับผม ล็อกพอแน่นก่อนนะครับ ล็อกพอแน่นก่อน เสร็จแล้วก็ทำการลองหมุนดูครับเช็คค่อยๆหมุนช้าๆก่อนนะครับเพื่อตรวจสอบว่าชิ้นงาน ไม่มีการเหวี่ยงหรือว่า มีอาการที่ไม่ร่วมส่วนมากเกินไปหรือว่าปากจับจับไม่อยู่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาตัว center นะครับผม ตัว center นะครับปากมันจะเป็น taper อยู่แล้วนะครับ ก็ เตรียม ใส่ลงไปตรงจุดที่เรา mark ทำ center mark เอาไว้นะครับผม โดยอีกฝั่งหนึ่งของการยันศูนย์นี้นะครับจะถูกไว้ยันไว้กับตัวยันศูนย์เป็นนะครับที่ฝั่งของตัวยันศูนย์ท้ายนะครับผม การนี้จะมีประโยชน์ตรงที่เป็นตัวช่วยขยาย การ เยื้องศูนย์นะฮะจะทำให้เราเห็นว่ามันเยื้องศูนย์มากหรือน้อยนะครับ ถ้าเกิดมาก้านมันสั้นมันก็เรามองไม่เห็นนะมองยากทีนี้ก้านยาวๆเราก็ จะง่ายขึ้นนะเห็นว่ามันเนี่ยฮะอย่างนี้เห็นว่ามันเยื้องเยอะใช่ไหมฮะ ก็ลองค่อยหมุนใช้มือหมุนดูครับ ไม่ต้องหมุนเร็วครับ ถ้ามันเยื้องเยอะนะครับเราก็ต้องปรับนะครับ ทีนี้ก็ต้องใช้ตัวช่วยเหมือนเดิมครับผม concept เดิมใช้ dial gauge ครับผม ตั้งเอาปลาย dial gauge นะครับสัมผัสกับ ขอบของตัวก้าน ยันศูนย์ครับผม ก้านยันศูนย์ณตำแหน่ง ใกล้ๆกับชิ้นงานนะครับจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเอามือหมุนเนี่ย มันมีการแกว่งอยู่ นะฮะเห็นไหมฮะ ก้าน ตัว dial gauge ก็มีการเคลื่อนที่เข้าออกนะฮะ ตัวเลขก็จะเดินไปฝั่งบวกฝั่งลบ ตาม ค่าความดันเอานะฮะตรงนี้เราก็มาปรับ ตัวปากจับนะฮะ เป็นชุดๆเป็นคู่นะฮะ ขันด้านหนึ่งเข้าอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องคลายออกนะเพื่อปรับระยะให้ของเขา ค่อยๆปรับไปครับจน ค่าตัวเลขนะฮะมีการเหวี่ยงน้อยจนเป็นที่พอใจนะหรือว่าจนนิ่งนะครับผม สังเกตดูว่าเมื่อเข็มนิ่งแล้วนะครับก็ ใช้งานได้แล้วครับตอนนี้เอาตัว ยันศูนย์ออกครับการยันศูนย์ออกได้แล้วนะครับก็เตรียมโปรเซสของการกลึงต่อไปนะครับ ลองหมุนดูครับเดี๋ยวลองหมุนดู สังเกตว่าจุดนี้จะไม่มีการแกว่งเลยเห็นไหมฮะ ไม่มีการแกว่งเลยครับเพราะว่าเราทำการตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็ใช้งานได้จะคว้านนะครับผมจะกลึง อย่างอื่นก็ได้แล้วครับ ก็ถือว่าไปลองฝึกทำกันดูครับผม วิดีโอต่อไปนี้ก็จะเป็นการหา ศูนย์กลางของชิ้นงานที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับงานนี้เราใช้ ตัว dial gauge แบบก้านกระดกนะครับผมซึ่ง จะสะดวกต่อการใช้งานลักษณะนี้มากกว่า อันดับแรกแบบง่ายๆไม่ต้องมีเครื่องมืออะไรเยอะนี่ก็เอา dial gauge เนี่ยนะครับ เคลื่อนเข้าไปหาตรง ขอบชิ้นงานนะครับแต่ว่าต้องระวังนะครับเวลาเราหมุนเนี่ยเราจะวัด แตะสัมผัสที่ขอบด้านนอกของตัว ก้อน วัตถุดิบของเรานะครับผมที่ขอบด้านนอกนะครับ แล้วเราก็ เช็คดูว่า ขอบทั้ง4เนี่ย มีอาการเขาเรียกว่าเยื้องศูนย์ แค่ไหนนะครับ ถ้าเกิด ฝั่งไหนมากเราก็ต้องปรับ ตัวหัวจับนะครับผม นะครับตรงนี้ก็คือเป็นการตั้งที่ โดยไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรครับ ก็เป็นการสัมผัสที่ขอบนอกของตัวสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้นนะครับ แต่ว่าวิธีนี้เราบางครั้งเราก็จะเผลอนะครับผมเผลอหมุนหัวจับเนี่ยมันก็จะดันก้าน ตัว dial gauge ทำให้เสียหายได้นะครับทีนี้ วิธีที่เขาจะทำกันเนี่ย ก็คือว่าจะเป็นการเอาอุปกรณ์เสริมตัวหนึ่งนะครับผม นะคือใช้ แผ่นโลหะนะครับหรือวัสดุที่แข็งๆแล้วก็ผิวเรียบนะครับผมมา แปะไว้ที่ขอบด้านนอกของตัวแผ่นตัวชิ้นงานสี่เหลี่ยมจัตุรัสของเราในนี้วิดีโอนี้เขาใช้ยางรัดเลยครับ รัดแผ่นอลูมิเนียม บางๆนะครับผมที่แข็งแรงพอนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อรัดครบทั้ง4ด้านแล้วเนี่ย เราก็ใช้ dial gauge ครับไปวัดด้านในนึกถึงว่าเวลาหมุนเนี่ยมันเป็นวงกลมถูกไหมฮะ dial gauge จะต้องสัมผัสด้านในของตัวแผ่น plate นะฮะด้านในนะฮะ สัมผัสหมุนไปครับอย่างนี้เราไม่จำเป็นต้องคอยถอยตัว dial gauge ออกนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะเวลาที่เราหมุนหัวจับเนี่ย จะทำให้ชน dial gauge ชนก้าน dial gauge พังนะครับผมซึ่งก็จะสะดวกต่อการทำงานนะครับผม ตรงนี้เราก็ตั้งระยะนิดนึง นะครับ คราวนี้วิธีการ ปรับก็เหมือนเดิมครับฝั่งไหนที่มัน run out เยอะกว่าเขาเราก็ คลายน็อตไขตัวหัวจับนะครับผม ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจน เข็มไม่กระดกตามที่เรา ต้องการแล้วนะครับไม่มีการ run out อย่างที่เราต้องการแล้วก็เป็นอันใช้ได้แค่นั้นเองนะครับเราก็จะได้ ความร่วมศูนย์ของตัวชิ้นงานสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับเครื่องกลึงเรียบร้อยก็กลึงงานได้ต่อไป โอเคไว้ติดตามวิดีโอถัดๆไปนะครับเราก็จะหาเทคนิคมาลงเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ